สวัสดีครับยูครับอยู่ในช่องกูยู Channel นะครับ วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เอารองเท้ามา unbox กันสดๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย รองเท้าคู่นี้ได้รับการสนับสนุนจากน้องเป้นะฮะน้องเป้แอดมินสุดหล่อขอบคุณน้องเป้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรองเท้า Nike Dunk Ambush คู่สี Royal Blue เนาะมันเหมือนตัว Air Jordan Royal Blue วันนี้จะมาลองแกะดูว่า สมกับที่เขาล่ำลือกันไหม เห็นน้องมันฝอยว่าแบบโอ้ยพี่ยูคู่นี้แม่งโคตรเจ๋งหนังอย่างนิ่ม เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง detail เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเล่ากันถึง Ambush ก่อนเนาะก่อนจะมาเปิดกล่อง Ambush เนี่ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น base อยู่ญี่ปุ่นนะ แต่ว่าดีไซเนอร์เนี่ยเป็นคนเกาหลี ซึ่งดีไซเนอร์คนนี้ชื่อว่ายุนอานะ ผมไม่รู้จักเธอเป็นการส่วนตัวหรือว่าไม่ได้รู้จักเธอมาก่อน เคยเห็นแต่งานดีไซน์ก่อนนั้นเนี่ยก็จะดูล้ำๆหน่อยกับ Nike Air Max เก้าสิบ ที่เขาเคยออกแบบ แล้วก็ไอตัวรองเท้าบูทของ Converse สักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ ล้ำสวยมาก แล้วก็จะมาเห็นคู่นี้ในเพจของ Sneaker On Site ที่พี่เอมเนี่ยเคยเอามาลงไว้ตอนที่เขาไปต่างประเทศนะครับ รอบนั้นเนี่ยเห็นตัว Dunk Low ของ Virgil กับ Dunk High คู่สีชมพู ที่เป็นโมเดลในวันนี้ที่ผมจะมาแกะกล่องกัน เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเนาะมาลองแกะดูดีกว่าว่ามันจะสมคำล่ำลือกับที่เขาบอกกันไหมอ้าวนี่ ผมมีกรีดกรีดมาบ้างแล้วนะ ก่อนหน้านี้นะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะครับ คือไอ้คู่นี้เนี่ยมันเพิ่งออกมาไม่นาน โอ้โห น้องแพ็คมาดีมาก กล้องยังโอเคนะ เสียงยังโอเคนะเพื่อนโอ้แสบโอ้โห กล่องใหญ่ว่ะ ขออนุญาตนะคุณผู้ชม กล่องเนี่ยมันจะมาเป็นสีดำนะ ที่ผมเห็นคร่าวๆเนี่ยมันจะเขียนคำว่า Ambush อยู่ด้านข้าง ไซส์กล่องค่อนข้างใหญ่ เดาว่าน่าจะเป็นกล่องแบบลิ้นชักเปิดไม่น่าจะเปิดฝานะ เดี๋ยวลองมาแกะดูกัน ผมก็ระมัดระวังเนาะของมันเป็นของน้อง <laughs> ถ้าเป็นของผมนี่ก็แบบปุ๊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 บเรียบร้อยไปละ โอ้โห แพ็คมาดีมาก เดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะ คุณผู้ชมก็ดูตามไปพร้อมๆกันนะฮะ คือเขาว่ากันว่าเนี่ยไอ้คู่นี้มันเป็นคู่ที่แบบ official release อะแต่ไอ้คู่แรกที่ผมเห็นนะหลังจากที่มันออกคู่สีชมพูไปแล้วนะ คือคู่แรกมันมาเป็นสีแพนด้าเพื่อนๆ ก็ผมก็อยากได้คู่นั้นนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่เข้าไทยนะครับ มันจะมาเข้าไทยไอ้ตัวคู่สีชมพู เมื่อประมาณต้นต้นปี แต่ผมก็ข้ามไปเลยเพราะผมไม่ได้สนใจรู้สึกว่าแบบ มันแต่งตัวยากอะไม่อินด้วย แล้วก็ สีชมพู ผมไม่ แทบไม่ใส่รองเท้าคู่สีชมพูเลยดีกว่า ก็โอ้มาแล้วนี่ ที่เรารอคอย ก็ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ กล่องสีดำเขียนว่า Ambush เห็นเนาะมันโฟกัสนะ ด้านหน้าเขียนว่า Nike อ้าว ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยมาดูกันเลยดีกว่าว่า โอ้ เป็นกล่องลิ้นชักนะ กระดาษจะเขียนคำว่า Ambush Nike เป็นโลโก้แบบนี้ เดี๋ยวจะหยิบรองเท้าออกมาดูกัน ขออนุญาตเก็บมีดนิดนึง โอเค คือเปิดมาปุ๊บแบบกลิ่นหนังมันตีขึ้นมาเลยอะ โอ้โห สวยว่ะ ไง แหลมไหม เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาสองข้างเลยนะ กระดาษอะไม่มีอะไรมากเลย เขียนว่า Ambush ปกติ เป็นกระดาษทั่วไปนะครับ ไม่ได้พิเศษอะไร ส่วนตัวรองเท้าเนี่ย ขออนุญาตจับ feeling ก่อน เออ เห็นอันดับแรกเลยอะอย่างที่เรารู้กันอะตัว swoosh เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกึ่งพลาสติกเนาะ เป็น oversize ขึ้นมาแบบเนี้ย ตรงพื้นเนี่ย ตรงเนี้ย ออกสี off-white อะไม่ไม่ขาวโดยตรงมัน feel vintage vintage หน่อยอะ เชือกที่ให้มาเนี่ยเป็นเชือกแว็ก เป็นเชือกแบนๆเชือกแว็กนะครับ เดี๋ยวจะ close up ลงไปให้ให้ดูกัน ลิ้นรองเท้าที่มาเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวสงสัยต้องซูมให้เขาดู มันจะตัดด้านบนเนาะ เห็นเป็นฟองน้ำ อารมณ์เหมือนพวก Off-White อะ ด้านหลังนี่เป็นพลาสติก เขียนคำว่า Ambush แว็บแรกที่เห็นเลยอะ ชอบมากๆ ดูแล้วมันแบบล้ำดีอะสีนี้แบบลงตัวด้วย แล้วก็ เห็นตรงเนี้ยครั้งแรกอะมันจะไปนึกถึงไอ้ตัว ไอ้ Nike Daybreak ที่ทำกับ Undercover อะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่มันจะเป็นพลาสติกแหลมๆโผล่ขึ้นมาด้านหลังอะ อารมณ์มันจะนึกถึงประมาณนี้ ตัวหนังเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ คือหนังอะค่อนข้างดีเลยนะ มันอารมณ์เดียวกันกับไอตัวก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวอะ Dunk Off-White เอ่อ Futura มันนิ่มๆแบบนั้นเลย หนังสีน้ำเงินมาแบบเรียบนะ สีขาวจะดูยับง่ายกว่าหน่อย แล้วก็ตรงรูร้อยเชือกปกติเลย จำนวนรูเนี่ยน่าจะเท่ากับไอตัว Dunk ปกติเลยครับ คร่าวๆเนี่ยสำหรับรองเท้าคู่นี้เนี่ย ถือว่าสีสวยเลยนะ ออกมาเนี่ยค่อนข้างแบบ สวยกว่าในรูปเยอะเลยอ่ะ น่าโดนอยู่ ก็เดี๋ยวจะมาลองเปรียบเทียบดูนะกับรองเท้าคู่นี้ไซส์เก้ากับรองเท้าเพื่อนผมไซส์เก้าเหมือนกันว่า ถ้าเทียบกับตัวจอแดนเนี่ยมันจะเป็นยังไงใส่ยากไหม เพราะว่าหลายคนนะกังวลว่าไอ้ตัวนี้ข้อมันจะสูง แล้วเวลาใส่อ่ะมันจะแบบเดินลำบากหรือเปล่า เดี๋ยวตัดไปให้ดูกันเนาะ โอเค เดี๋ยวมาลองเปรียบเทียบกันดูเนาะคำถามแรกอะที่ผมสงสัยเลยหลังจากที่ผมดูรูปนะว่าเฮ้ยคู่สีแม่งเหมือน Royal Blue เลย ซึ่งผมมี Royal Blue อยู่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวจะมาเทียบ เดี๋ยวให้ตากล้อง close up ให้ดูว่าเอ้ย มันเหมือนกันปะสีมันไม่เหมือนนะเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวซูมไปให้ดู เห็นไหมแม่งไม่เหมือนกันเว้ย เพราะตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเหมือนกัน แต่เฉดมันจะต่างกันอยู่อะเห็นชัดใช่ปะนะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ ไอ้คู่นี้มันเป็นเป็นไซส์เก้าแต่คู่นี้มันไซส์สิบเอ็ดครึ่ง มันจะเทียบกันไม่ได้ แต่ว่าจะให้ตัวนี้ให้มาลองดูสีดู หนังมันก็จะคนละอย่างกัน ตัวนี้ feeling หนังมันจะนิ่มกว่า โดยราคานะตอนนี้แม่งใกล้เคียงกันนะ ตัวนี้น่าจะแพงกว่าอยู่ประมาณสัก สองสามพันนะ ผมคิดว่าตัวนี้แม่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นเหมือนกัน ส่วนตัวนี้สีเนี่ยมันประมาณอย่างนี้นะ อันนี้เปรียบเทียบสีให้ดู คราวนี้หลายคนที่สงสัยเกี่ยวกับตัว Nike Ambush เนี่ยว่าเวลาใส่ sizing เนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่เดี๋ยวให้ดูเลย เทียบให้ดู ของผล เอ้ย อันเนี้ยของของของน้องเป้ อันเนี้ยของเพื่อนผมของตากล้อง เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดู คืออันดับแรกเลยอ่ะ สีเนี่ย ถ้าลองดูในกล้องอ่ะ มันก็จะต่างกันนะ ค่อนข้างใกล้อ่ะ แต่ต่างกัน พอสมควร ไอ้สำคัญเลยคือความสูง เห็นไหม คือตัวซ้ายอ่ะ ก็คือไอ้ตัว Ambush เนี่ย กับตัว Jordan หนึ่งอ่ะ Ambush เนี่ย ตรงข้อเนี่ยจะอ้วนกว่าหน่อย ไอ้ตัวนี้จะแคบกว่า Jordan หนึ่งจะแคบกว่า ความสูงเนี่ย เรียกได้ว่าแม่งเท่ากันเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นน่ะไม่ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยนะว่ามันจะใส่แล้วเดินลำบาก มันจะต่างกันแค่นิดเดียวเองอะนิดเดียวเลย ซึ่งไม่มีผล ตัวด้านหน้า Toe box ตรงด้านหน้าเลยตรงหัวรองเท้า ตรงเนี้ยกลับจะกว้างกว่าด้วยซ้ำถ้าเทียบกับจอแดนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโดยตัวเนี้ยใส่เท่ากับจอแดนหนึ่งได้เลย เผลอๆอาจจะหลวมนิดๆด้วยซ้ำคุณภาพหนัง คุณภาพหนังดีกว่าไหม ผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีกว่า จากที่สัมผัสดูนะมันนิ่มอ่ะ มัน work เลย แล้วก็พื้นก็คล้ายกันไอ้ตัวนี้ก็ Dunk ปกตินะครับ มันก็ไม่มีอะไรพิเศษสำคัญเลยตัวเนี้ยคิดว่าราคาเนี่ยไม่น่าจะไปอีก เพราะว่ามันสวยเนาะเดี๋ยวผมมาสรุปให้ว่าสำหรับรองเท้าคู่นี้ unbox แล้วรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ข้อแนะนำมีอะไรบ้างครับผม โอเคครับ มาสรุปสำหรับรองเท้า Nike Dunk High Ambush คู่นี้กันนะครับ อันดับแรกเลยอ่ะ ส่วนตัวเข้าใจผิดคิดว่าสีเนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงกันกับไอตัว Royal Blue แต่จริงๆแล้วไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครมี Royal Blue กดไอคู่นี้ได้ครับ สีมันไม่เหมือนเนาะอย่างที่ผมทำรีวิวให้ดู เรื่องที่สองไซส์ใครใส่จอแดนหนึ่งไซส์อะไรใส่ไซส์นั้นได้เลยน่าจะตรงไซส์ใส่ Dunk ไซส์อะไรใส่คู่ไซส์ตรงกันได้เลยนะครับ คิดว่าเท่ากันแน่นอน ข้อที่สูงไม่ได้มีปัญหาเมื่อกี้เปรียบเทียบให้ดูแล้ว ราคา resale ตอนนี้อยู่ประมาณหมื่นกลางๆหมื่นสี่ถึงหมื่นเจ็ดถามว่าราคาเนี่ยโอเคไหมผมเชียร์ให้กดนะ เพราะคิดว่าคุณภาพหนังแบบนี้ดีไซน์อย่างนี้ราคาน่าจะพุ่งไปอีก เพราะส่วนตัวชอบสีนี้มากกว่าไอ้สองสีแรกมากๆ ก็หวังว่าวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆ ได้ไปกด resale กันสนุกสนานนะฮะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มีความสุขในการใส่รองเท้า บ๊ายบายวัยรุ่น